ญี่ปุ่นไม่ได้มองแค่ความเก่งฮะ เขามองไปถึงแม่พ่อยายตาย่าปู่ ในวันที่เด็กน้อยเริ่มสนใจจะเตะบอลเนี่ยก็จะถามน้องๆว่าคุณอยากเล่นตำแหน่งอะไร สมมุติเด็กบอกว่าอยากเป็นโก หรืออยากเป็นกองหลังกลาง Central Defender เนี่ยเขาจะวัดส่วนสูงและดูเลยว่า แม่พ่อญาติของคุณเนี่ยสูงเท่าไหร่ หากคุณไม่มีโอกาสสูงเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนคุณต้องเปลี่ยนตำแหน่งและคุณดูฮะ โกของญี่ปุ่นวันนี้ไซออนซูซูกิ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซน เคซุเกะโอซาโนะ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซน โกไซทานิ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซน ส่วนกองหลังกลาง ซี ดี เนี่ยโคตะทากาย หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซน โคกิมาชิดะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซน โคอิตาคุระ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซน ส่วนใครก็ตามที่สูงไม่ถึงห้ามเล่นโกหรือกองหลังกลางก็ไปเล่น แนวรุกไป ปีกซ้ายคารุมิโตมะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซน ปีกขวาทาเกฟุสะคูโบะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซน หน้าเป้าเคียวโกะฟุรุฮาชิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน พี่น้องฮะ ในขณะที่เพื่อนบ้านของเราเนี่ยกะวิ่งเร็วกับมนุษย์ที่เร็วที่สุดในโลก คำนวณว่าสูงกี่เซนควรเล่นตำแหน่งอะไร หากน้องไทยเนี่ยยังคงงมงาย ยังคงไม่สนใจกับสิ่งที่มืออาชีพใส่ใจ ชอบกินเผ็ดเผ็ดแซบแซบชอบซัดบะหมี่สำเร็จรูป ดื่มน้ำอัดลม สูบบุหรี่ดื่มเหล้าเคล้ากีฬา แทงบอลมากกว่าเตะบอล ใช้ลูกบอลเบอร์ห้า ไม่ให้ค่า Sport Science ไม่สงสัยไม่แปลกใจจงทำใจว่าทำไมเราได้แต่ฝัน พี่น้องครับ ช่องหลักในการติดตาม ChampJudPai จ้ายเจอลีอยู่ที่นี่ ฝาก ไลค์ แชร์ Subscribe และดิ่งบนด้วย Crush ใครติดตามช่อง ChampJudPai รุ่งแอนรวยกว่าเดิม sure พี่น้อง ChampJudPai ครับ ช่วงท้ายจะบอกว่าทำไมขนาดของลูกบอลอาจทำให้คนไทยเตี้ยลงจัดไปอีกสามโชว์จุกจุก